วันนี้เราจะมา ต้มข้าวโพดด้วยไมโครเวฟกันนะคะ วิธีการต้มคือเราใส่ไปทั้งเปลือกเลยอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะตั้งเวลาปกติฝักหนึ่งที่เคยดูจากคลิปของฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่า ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะคะ ถ้าเพิ่มมาอีกฝักหนึ่งก็บวกไปอีกหนึ่งนาที นี่ต้องดูว่าไมโครเวฟของเรามันแบบ กำลังวัตต์แค่ไหน ถ้าอย่างเครื่องใหญ่ๆเงี้ยวัตต์เยอะ พันสี่ ถึงพันสอง อะไรเงี้ยฮะ ก็ใช้เวลาตามที่บอกได้เลย ถ้าเกิดวัตต์น้อยๆก็ต้องเพิ่มนาทีไปอีกประมาณบวกไปอีกสองนาทีอะไรเงี้ย เช่น ถ้าแต่บอกว่าฝักหนึ่งสี่นาที ถ้าเครื่องคุณเครื่องเล็กก็ อาจจะเป็นหกนาทีต่อฝักนะคะ แล้วก็พอใส่เพิ่มไปอีกฝักหนึ่งก็บวกไปอีกหนึ่งนาทีหรือสองนาที อันนี้ก็เครื่องใหญ่ก็ หกนาทีนะคะ แล้วก็บวกกัน อีกตัวหนึ่งเป็นเจ็ดนาที ก็กดไปเจ็ดนาที ค่ะ ครบแล้วนี่ก็หาผ้ามาด้วยนะคะ เพราะว่ามันร้อนมาก มาจับข้าวโพด เดี๋ยวเราจะไปปอกข้าวโพดกันค่ะ ค่ะ วิธีการปอกข้าวโพดง่ายๆนะคะ แบบไร้หนวดก็คือ ให้ดู สังเกตว่าตรงไหนที่เป็นส่วนที่เป็น ต้น ต้นหัว ต้น อ่า ของมันนะ เริ่มจากฝักมันอะ ก็หั่นออกไปเลย ระวังนะคะ ร้อน ใช้ผ้าจับเอาไว้ หั่นให้ขาดอะค่ะ ที่ส่วนหัวของมัน ขาด ขาดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้มือบีบตรงท้าย ตรงท้ายอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช้นิ้วบีบ บีบอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นออกมา หลุดออกมา แต่ระวังร้อนเลยนะคะ ก็ต้องใช้ผ้าจับ บีบไล่มันไปอย่างเงี้ย แล้วเราก็ใช้มือจับ ด้านนี้ ดึงออกมาเลย เห็นไหมคะ ไร้หนวด เพราะหนวดอยู่ตรงนี้ค่ะ หนวดอยู่ในเปลือกนี่ ให้ดูเปลือกนะคะ อยู่ในเปลือกเลย ทำให้ดูอีกฝักนะคะ กะว่าไปตรง จุดที่เริ่มต้นลงด้านหัวมัน ร้อนอยู่เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ลองเอาให้ขาด ถ้า ถ้ายังไม่ขาดอย่างนี้ก็ต้องตัดให้ขาด เพราะไม่งั้นมันจะดึงไม่ออก นี่ค่ะ อย่างนี้เลย เดี๋ยวเราก็ใช้วิธีเดิม ดันค่ะ ดันจากด้านท้าย เพื่อให้ข้างบนมันออกเห็นไหมคะ ดันง่ายได้ แต่ได้ข้าวโพดยังไม่ใช่ฝักเต็มอ่อนไปหน่อย แต่ก็กินได้ค่ะ อร่อยดี นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นึ่งข้าวโพดด้วยไมโครเวฟ แล้วก็ ปอกง่ายๆ ไม่ต้องมาดึงหนวดมันออกนะคะ เอาไปลองทำดูนะคะ เพราะว่าสะดวกดีมากๆเลย